เห็นเปลือกมะพร้าวเยอะดีเหลือเกิน เนี่ยบางคนในโยมเขาบอกว่าเขาเบื่อนะเบื่อกับการอยู่กับอะไรที่มันเป็นเปลือกๆอ่ะ อยากอยู่กับของที่มันจริงมากกว่า อาตมามองดูเปลือกมะพร้าวนี่รู้สึกว่า เอาไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้อีก เยอะเลย พิจารณาถึงเรื่องของเปลือก บางทีเราอยู่กับงานราชการที่คนหลายคนบอกว่า บางเรื่องมันดูเปลือกเกินไปหรือว่าอยู่กับคนบางคนที่ยึดติดกับเปลือกมากเกินไป นะเจ้ายศเจ้าอย่างเจ้ายศเจ้าตำแหน่งเสียจนกลายเป็นไม่ได้อยู่กับสิ่งที่มันเป็นแก่นจริงๆของการเป็นคนเป็นมนุษย์ร่วมกัน เนี่ยญาติโยมทั้งหลายก็คงจะเห็นว่านะว่าเปลือกมะพร้าวนี่เอาไปทำประโยชน์อย่างอื่นได้อีกเยอะเลยแต่เปลือกเนี่ยอาตมามองในมุมนี้นะว่าเปลือกก็มีประโยชน์ นะบางทีด้วยความเป็นเปลือกเนี่ยเปลือกของความเป็นคน เนี่ยลองดูซิว่ากองใหญ่โตมโหฬารขนาดนี้เนี่ยใช้ประโยชน์ได้อีกมากมาย เปลือกเนี่ยบางทีมันก็เป็นตัววัดเหมือนกันนะเป็นตัววัดว่าคนคนนี้ คบได้หรือไม่ได้ นะเราดูที่เปลือกก่อนก็แล้วกัน นะบางคนบอกว่าการไหว้พระก็เป็นของดี แต่ว่าการไหว้พระเนี่ยมันก็ยังเป็นแค่เปลือกเขาบอกว่าจริงๆแล้วมันคือเรื่องของใจ นะเรื่องของใจที่เรามีความศรัทธาไม่ต้องยกมือไหว้ก็ได้มั้ง เพียงแค่ใจเราศรัทธา นะน้อมใจก็ถือว่าได้จริงๆก็ใช่นั่นแหละ นะแต่ว่าโดยระเบียบของศาสนพิธีเนี่ยการพนมมือไหว้การนอบน้อมก็เป็นการส่งเสริมให้แก่นข้างในเนี่ยเจริญ นะเพราะว่าถ้าหากว่าไม่มีการนอบน้อมโดยกายบางทีถ้านิ่งๆแล้วก็นึกน้อมไปเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่ได้ความรู้สึกไม่ได้อารมณ์ที่มันลึกซึ้งไปด้วยการมีกายประกอบ ก็ได้ ดังนั้นเปลือกก็มีความสำคัญนะเปลือกที่เราเอาไปทำโน่นนี่นั่นอะไรมันก็กลายเป็นว่าเปลือกเลยกลายเป็นแก่นไปก็ได้เพราะว่าของบางอย่างที่เราใช้เปลือกเอาไปทำเป็นองค์ประกอบที่มันเป็นหัวใจสำคัญของสิ่งนั้น มันก็กลายเป็นแก่นของสิ่งนั้นไปเลย นะอาตมาก็ชอบเอาอย่างนี้ไปทำรังนกเหมือนกัน นะเอาไปแล้วก็เอาไปประกบ นะแล้วก็ทำให้มีรู นะแล้วก็ทำเป็นที่อยู่ของนกก็ได้ เห็นไหมโยมเปลือกก็เลยกลายเป็นแก่นก็คือเป็นรังนกไปเลยหรือว่าเปลือกอาจจะเอาไป ทำเป็นที่เขาปลูกกล้วยไม้ใช่ไหมเอาลวดไปมัดแล้วก็กล้วยไม้เขาก็เติบโตในนี้เปลือกก็เลยกลายเป็นแก่น ฉะนั้นบางทีชีวิตของคนเราทุกคนก็จริงๆก็น่าจะเป็นแบบนั้นเลยโยม อย่าไปมองว่าอันนั้นก็เปลือกอันนี้ก็เปลือกอันนี้ก็เปลือกแต่ว่าด้วยความเป็นเปลือกเนี่ย ถ้าหากว่าเราเข้าใจแล้วก็สามารถใช้ให้เป็นประโยชน์ได้นะเปลือกนี่จะมีประโยชน์ไม่ใช่น้อยเลยทีเดียว โยมก็ลองพิจารณาต่อแล้วกันอาตมาเห็นแล้วก็ลองพิจารณานำก่อนในเบื้องต้นว่ายกตัวอย่างเพียงแค่การยกมือไหว้เนี่ย เป็นเปลือกอาจจะเป็นแค่ส่วนประกอบของการส่งเสริมให้จิตใจนอบน้อมแต่ มันก็เป็นการส่งเสริมให้ใจน้อมได้มากกว่าเพียงแค่กายนิ่งๆ ได้เหมือนกันเพราะว่ามีกายเข้าไปประกอบจึงทำให้ใจอ่อนโยนลงไปเรื่อยๆก็เป็นข้อคิดเตือนใจจากเปลือกอยู่กับคนที่เปลือกหนาก็อย่าไปว่าเขาไม่ดี เพราะบางทีเปลือกก็เป็นตัววัดคนเหมือนกันว่าใครคือคนจริงคนปลอมคนเปลือกคนแก่น เจริญพร